สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเรื่องของ ToolWiz Password Generator นะฮะ ซึ่งอีกเช่นเคยครับอยู่ใน ToolWiz Care อีกแล้วนะฮะ โปรแกรมนี้นี่ใช้ได้หลายอย่างจริงๆนะฮะ คือเป็นการสร้างพาสเวิร์ดโดยใช้คำตั้งต้นจากตัวคุณเองครับ แล้วก็ปรับแต่งให้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ขั้นแรกครับเข้าไปเลยครับ ToolWiz Care แล้วก็ไปที่ Tool นะฮะ จะพบกับ Password Generator นี่ครับพอกดขึ้นมาครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะฮะ สังเกตได้ครับว่ามีช่องสำหรับให้เราเลือกฟังก์ชันในการสร้างสรรค์รหัสของเรามากมายนะครับ เราสามารถตั้งได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนด้านบนครับ เป็นการตั้งจำนวนตัวอักษรนะครับ ในพาสเวิร์ดของเรานั่นเองครับ ในที่นี้ขอตั้งเป็น 8 นะฮะ ส่วนด้านล่างครับ เลื่อนลงมาครับ จะให้ใส่คำตั้งต้นหรือแปลงจากคำที่กำหนดให้นะครับ ในที่นี้ขอใส่คำว่า notebookSPEC นะฮะ จากนั้นครับใส่ตัวเลขตามพาสเวิร์ดที่เราต้องการให้ออกมานะฮะ เราก็กดไปเลยครับ Set now ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เจ้า ToolWiz Password Generator ก็จะสร้างพาสเวิร์ดให้เรานะครับ ตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถ Copy หรือ Save เป็นไฟล์ไว้ในเครื่องก็ได้อีกนะฮะ และถ้าท่านใดคิดว่าการสร้างพาสเวิร์ดตามเงื่อนไขที่ตั้งต้นมาเนี่ย ยากเกินไปใช่ไหมฮะ เราสามารถติ๊กออกได้ครับ พาสเวิร์ดออกมาก็จะง่ายต่อการจดจำได้มากขึ้นนะฮะ และถือว่า ToolWiz Password Generator ครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ช่วยคิดพาสเวิร์ดให้กับเราได้ดีทีเดียวนะ และยังสามารถเลือกเงื่อนไขในการสร้างคำต่างๆ ออกมาได้ตามใจชอบและปลอดภัยอีกด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ